เพจดังเย้ย ถือว่า ซอยโปรโมท ลั่น เห็นคุยไว้เยอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำ มาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง และก็ร่วมกันแสดงความ คิดเห็น กันเข้ามาครับ ได้ไปเห็นความเคลื่อนไหวนักฝากฟังสายดัง สายอวยนะครับของฝากฟัง หมอลำสาว ท่านหนึ่งนะครับ นั่นคือเพจ ซิงเกิลมัมนิตยาตามที่ผมขึ้นใน เอฟ ซี นะครับ เพิ่นได้เอารูป นะครับจากเพจหมอลำเพจหนึ่งที่บอดโนดเพิ่นได้มีการแซว น้องยุ่งยิ่งและก็กิ๊กรุ่งนภาในบริบทที่ไปแสดงงานที่กาชาดอำนาจเจริญ ปรากฏว่าบ่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควร ปัจจัยมันมีหลายสาเหตุครับ เอฟ ซี ที่งานกาชาด อำนาจเจริญ ผมรู้สึกว่าผู้จัด เทศแปลกๆนะครับอันนี้ความรู้สึกผมนะครับและก็ที่สำคัญเพจอำนาจเจริญเขาก็บอกว่า บางงาน นะครับศิลปินบางคณะ เก็บแค่ร้อยเดียวครับ นะครับแต่ เป็นมือที่กิ๊กและก็ยุ่งยิ่งไปแสดง กับ เก็บบัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับบริบทอย่างที่หัวครับ มันก็มีปัจจัย หลายเหตุ ว่าการเอาศิลปินประมาณนี้ มันเอาไปหรือเปล่า หรือ มันยังมีความกลิ่นอายความดังของศิลปินเหล่านี้อยู่ มันก็เป็นปัจเหตุปัจจัยอีก อันหนึ่งนะครับและที่สำคัญครับ ด้านนอกมีร้านเบียร์ครับ ร้านเบียร์เขาขายเบียร์ แก้วละหกสิบ นะครับแล้วก็มีดนตรีมีโคโยตีให้เมือง คนก็ไปออไปอังกันอยู่ร้านเบียร์มันก็เป็นปัจจัยเหตุปัจจัยหนึ่งที่ มือที่ กิ๊กรุ่งนภาแล้วก็ยุ่งยิ่งไปแสดง คนบ่ค่อยมีปานใดนะครับก็ต้องยอมรับสภาพกันล่ะครับศิลปินก็บอกว่า ลมพัดแห้งโพดว่าซั่นเออก็เลยบ่ดังซ้ำว่าสิกลับมาดังก็เลยบ่ดังก็เป็นเหตุให้ ทั้งเพจเพจนี้แหละครับ ได้มีการ เอารูปขึ้นมาถือว่าแซะแหละครับจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะครับเพราะถ้าเป็นการนำเสนอ ในมุมที่คิดว่าจะนำเสนอข่าวนะครับเขาจะไม่ใช้คำพูดว่า คุยไว้เยอะ เป็นไงจ๊ะ แต่ก็ติดแฮชแท็กคายอ้อ คือมันคนละบริบทของการนำเสนอเข้าใจครับเรารู้ดีว่าเพจเพจนี้ เป็นเพจ เป่าจานและสื่อสารแบบไหน นะครับแล้วก็ปะทะ คารมทางโซเชียลกับเพจที่สนับสนุน กลุ่มบอสบิ๊กผมเอ่ยเป็นกลุ่มเลยแหละครับ บ่ว่าจะเป็นบอสโนต บ่ว่าจะเป็นตัวบอสบิ๊กเอง จุ้งยิ่ง นะครับกีกหนุ่มของผ้าเอง นะครับ ซึ่ง มันก็เกิดปรากฏการณ์แบบนี้แหละครับเรื่องนี้ผมเห็นหลายเพจ เขาไม่เล่นกันนะครับ เพราะว่าอย่างครับ เพราะว่าถ้าเล่นประเด็นนี้มานะครับศิลปินที่ตัวเองเชียร์เนี่ย กระโดนแถบทุกมืออยู่แล้วฉะนั้น อย่าร้องนะครับว่าตัวเองถูกกระทำ ผมไปเห็นตามเพจต่างๆที่สนับสนับสนุนหมอลำสาวท่านนี้นะครับหลายเพจเขาไม่เล่นเรื่องนี้นะครับ เขาอาจจะนำเสนอในมุมที่ ความเป็นจริง เอาหลักฐานยืนยันจากทางเพจ ฮักและอำนาจเจริญมานำเสนอครับ แต่เขาจะบ่ได้ทิ้งท้ายทิ้งช้อย ไว้ด้วยคำที่ว่าคุยไว้เยอะเป็นไงจ้าแล้วเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่น นี่แสดงว่ากับบ่ยอมจบกัน ทั้งที่ ยุ่งยิ่ง บอดโนด แต่กิ๊กหนุ่มแล้วผ้า เขาไม่ได้อีหนังขังขอกกับสิ่งที่ศิลปินที่คุณเชียร์เลย นะครับแต่คุณเล่นเขาแบบนี้ก่อน อย่าสิ่งที่เราเป็นการซอยโปรโมททางนั้นผมเอาโพสต์คุณขึ้นมาผมกับซอยคุณโปรโมทละกันถือว่าโปรโมทเพจให้คุณละกันแต่ส่วนผู้ใดสิติดตามหรือบ่ติดตาม ก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับแต่สิ่งที่ผมนำเสนอในคลิปนี้อยากให้เห็นหนึ่งมุม นะครับถ้าคิดจะแซะแซะให้มันเนียนกว่านี้ครับ แซะให้เนียนกว่านี้ครับ อย่าลืมนะครับ ศิลปินที่คุณเชียร์เนี่ยเสมือนเป็นจังได ไปแสดงแต่ละสถานที่เป็นอย่างไร อันนี้ผมย้ำแล้วผมเฮ็ดคลิปทุกคลิปนะครับผมบอกตรงๆนะครับว่าผมไม่ได้มีอคติกับศิลปินคนนี้เลย แต่ผมมีอคติกับกลุ่มเพจเหล่านี้แหละครับ ผมนำเสนอเรื่องราวเนี่ยผมบ่ค่อยมีอคติกับศิลปินท่านนี้เลย นะครับผมบอกตรงๆแหละครับบอกร้อนๆแต่ ผมมีอคติกับคนที่มีแบบ ทัศนวิสัยแบบเนี่ยกลุ่มเพจเหล่านี้แหละป่าบอกว่าอยากจบ ป่าบอกว่าต่างคนต่างอยู่ แต่ก็บ่ไหวที่จะเล่นแบบนี้ นะครับ อย่าลืมครับ ว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นเนี่ย ทุกวันนี้มันดีแล้วหรือ นะครับ ถ้าคิดจะซอยศิลปินที่คุณเชียร์เนี่ย นำเสนอเรื่องราวของเขาดีกว่า พอเห็นแล้วพอผู้อื่นเห็นแล้วเขาก็เอามานำเสนอต่อเขาเอามาแขวนต่อ มันก็บ่จักจบล่ะครับฮู้ดีครับว่าใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกคงสิบ่อยากกลับเมืองไทยเข้าใจครับ หรือจะเป็นการหา engagement จากกลุ่มผู้สนับสนุนก็แล้วแต่ครับ แต่เหตุแบบนี้บ่จบแน่นอนครับ เพราะมันจะปะทะคารมกันไปมาทางโซเชียล คนเฮาครับ มันมีขึ้นมีลง ชื่อเสียงเงินทองมันบ่มีไผจีรังหรอกครับ แต่สิ่งหนึ่งในสิ่งหนึ่ง สภาพของเราไม่ดีอยู่แล้วเนี่ย สิไปบูลลี่เขาไปด้อยค่าเขาไปแซะเขาให้มึงเจ้าของซะก่อนครับ ว่าเจ้าเองเนี่ยดีขึ้นแล้วหรือยัง เอฟ ซี ที่ดีเป็นหน้าเป็นตาของศิลปินนี่ครับ ฉะนั้นก่อนจะบูลลี่คนอื่นแซะคนอื่นด้อยค่าคนอื่น ให้เมืองสภาพศิลปินเจ้าของที่ตัวเองเชียร์ก่อน เราไม่ดีเท่าเขา เขาต้องซอยโปรโมทในทิศทางที่มันดี ที่แฮชแท็กขำขันนี่ เขาก็บ่เรียกการนำเสนอข่าวหรอกครับ เหมือนกันครับผมเนี่ย ผมบอกหลายเทื่อว่าช่องผมบ่เป็นกลางอยู่แล้วนะครับ แต่ผมเห็นแบบนี้ผมก็นำมาเว้ามาวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต เพราะเป็นโพสต์สาธารณะของคุณ ผมก็เลยนำมาเล่าให้ เอฟ ซี ผมฟังแบบนี้ คิดเห็นเป็นประการเช่นใด คอมเมนต์จัดเข้ามาครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ